อัปเดตชีวิตโป๊บธนวรรธน์เห็นแล้วเข้าใจเลยทำไมชอบหายหน้า เรียกว่าเป็นที่ชินชาสำหรับแฟนๆก็ว่าได้สำหรับการหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลของพระเอก โป๊บธนวรรธน์วัฒนพูดยิ่งช่วงไหนไม่มีงานผ่านหน้าจอ ข่าวคราวของพี่หมื่นของแฟนๆก็ยิ่งเงียบฉี่ไปใหญ่อย่างรอบล่าสุดที่ซุ่มถ่ายทำพรหมลิขิต ก็หายไปนานกว่าสองปีเลยทีเดียวซึ่งเจ้าตัวเผยว่าช่วงที่หายไปก็ไม่ได้หายไปไหนยังทำงานถ่ายละคร และใช้ชีวิตปกติอยู่บ้านดูแลคุณแม่และพี่สาวแค่ไม่ค่อยได้รับงานนอกหรือชอบปาร์ตี้สังสรรค์ เลยอาจไม่ค่อยได้เห็นหน้ากันอย่างล่าสุดหนุ่มโป๊ปลงภาพยกครอบครัวและเพื่อนๆนอกวงการไปตะลุยเที่ยวเก เอาหลีกันบรรยากาศชื่นมื่นดูอบอุ่นมากๆเห็นแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมชอบหายหน้าหายตา เพราะการอยู่รายล้อมกับคนที่รักมันก็สุขล้นมากขนาดนี้อะนะชีวิตคอมพลีทสุดๆจะต้องการอะไรอีก